สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาหาปลาเด้อป้าก็จะมางมหอย มากันหลายคนเลยทุกคน มา เอาดางกั้น ซ้ายขวาแล้วก็ เก็บเอาเศษไม้เศษโคลนขึ้น แล้วก็
ตรงนี้ไล่ใครลุง
คนที่มีแหเขาก็ คอยหว่านแหคนที่อยู่ข้างๆรอบๆนอกก็คอยเอาสวิงตัก ส่วนป้าก็ไปนั่งงมหอยกับเขา ตอนนี้เหนื่อยก็เลยปีนขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เป็นบรรยากาศ บ้านเราจริงๆบ้านเราแท้ๆ
นั่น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  บ้วนบ้วนดิ
พออากาศร้อนๆก็ไปลงคลองกัน คุยกันสนุกสนาน สักพัก เราก็จะขึ้นไปทานข้าวกัน
เอาอีตอนไหนลงเนี่ย
เอา
หัวทิ่มเลยเด้อ
ปลาที่หาได้ เอามาย่างเอามาต้มกินกัน เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปเรียบร้อยเลยทุกคน ได้บรรยากาศบ้านเรา นะอีกคนก็เอา กระแป๋งลอยไปฝั่งโน้นละ เอากระมังไม่ใช่กระแป๋งเอากระมังแล้วก็ลอยไปน้ำลึกมากทุกคน ตรงกลางก็ประมาณถึงหน้าอกท่วมหน้าอกเลยนะทุกคนป้าไม่กล้าไปหรอกป้าก็แอบอยู่ต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่ตรง
มาหาป่าทุกคนมาถึงบ้านเขามาลงป่าก็เลยมาลงกันเขา
ข้างฝั่งนี้ เก็บเอาหอยหอยโข่งหอยนา
เราต้องเก็บเอาโจกเอาแหนนู่นเก็บเอาไปไว้ตรงนู้น
หอยนาไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเจอเจอหอยโข่ง
เก็บโจกเก็บแหนออกเสร็จแล้ว
หอยปัง ป้าก็เอามาปล่อยในบ่อของป้า
เวลาเขาได้หอยเขาให้ป้าป้าไปปล่อย
ในบ่อของป้าก็ไข่เยอะอยู่นะ แต่ป้าก็เอามาปล่อยอีกชอบเอามาปล่อย
สมัยแต่ก่อน มีหอยจุกหลายเดี๋ยวนี้มีแต่หอยโข่ง ตรงนั้น ลงได้อยู่แต่ตรงนี้จะชันหน่อยนึง
มาสนุกด้วยกันนะคะทุกคน
ตรงนั้นลงได้อยู่ กระโดดเลยตามเลย
ใครที่ชอบเล่นน้ำ เนี่ยลุงก็เพิ่งจะหายป่วยนะเนี่ยแต่อากาศมันร้อนเห็นเข้ามาก็อยากมา
ว้ายจมน้ำ
เอา แหไม่หวานมันสักทีมันก็ไหลลงไปเอง อีกคนนึงก็ลงมา ดูเวลาเขาได้ปลาได้กุ้งมันก็ไม่ตายนะทุกคนเพราะว่าเขาเอาเนี่ยเห็นไหมเขาลอยตามเขาน่ะ ก็ใส่เอาไว้แล้วก็ลอยไป
พากันเก็บ
เอาละลุงตั้งท่าแล้ว
กิ่งไม้กิ่งอะไรออกทุกคน เก็บออกก่อนให้สะอาดแล้วถึงจะได้หว่าน
ตั้งท่าแล้วไอ้ช่อนโผล่มาเมื่อไหร่กูจัดแน่แต่แกก็ได้หลายตัวนะทุกคน
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ
ตอนกลางวันได้มาย่าง
<laughs> ฉันเห็นน้ำบ้วย ฉันคิดว่าแต่ปลา จักหน่อยจะยงโผล่หัวบล็อกขึ้นมา
ตอนแรกไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดู
ตัวอย่างใหญ่เลย
ในหนองน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบจอกแหนเต็มเลยนะทุกคน แหนแบบบานๆอ่ะ สวย มันมีดอกด้วย ก็พากันขนขึ้นข้างฝั่งกัน ได้เก็บหอยมั่ง ได้เก็บปูมั่ง
ไม่ได้เอาแป๊กมาไว้เนาะ
สนุกสนานกันจ้ะ
แล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
ยายหยอดบอกว่าให้มาเนี่ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเขาทำกันยังไง
คนไหนหว่านแรงก็ลูบเบาแรงหน่อยนึง
อย่าข้ามหน้าน้ำนะ
แกจะไม่ให้มา แต่ฉันสั่งน้องภูมิไปไง บอกมาละ มารับได้นะ
โอ้ย บอกไปตรงลึกๆกันนี่ โอ้ ตาย ฮะ แม่นอยู่ ระวังโขดหินนะ
ไม่รับได้แล้ว เรือก็หวานเลยเลยนะ โอ้ย
อะไร ปลาไผ่นี่
ห้องแห้งขึ้นน้ำมัน เดี๋ยวรอดูตีนก็ได้ มันมีข้างอีกไหม
มักไว้แม่ง ก่อนที่ขึ้นหน่อยที่ไปงมมัน
คนมืดอันนี้น่ะ แหน่ะ ยัง ทั้งนั้นไม่เห็นมีกัน
ยัง ฉันจะไปหมกตื้น
เอาก็มึงเรียกมึงจะ โอ้ย มันกว้างเกิน เอาปลามาได้ดิ
ไป ลุยทางนี้ ทางนี้
มันอยู่ในกลางเขายังไม่ทันหว่าน เขายังไม่ได้ออก หมู่บ้านก็มาออกมาโลดเนาะ น้ำลึกอยู่นี่
แม่ขับรถทำนี่นะ มึงบ่หวานเนาะ
วันนี้คงดีค่ะ
อ้าว เสียรถยังไงวะ เสียรถ
ลงทางนี้นาย
บอกว่าเสียรถนะ
ค่อยหว่านตรงนี้เด้อ ที่พูดตรงนี้แหละ
ไปแม่คนขายเอาเสียละ โอ้ อยู่บนดิ
นี่ อยู่มุมเนี่ย
จ้า ว่าได้ข่อยบ้านขาหมูไปเลยดิ
คนตัวใหญ่กว่าเขานี่ โอ้ยเนาะ
บ่เห็นบ่ สวนยืนอยู่ที่ดวงสัตว์ขาหมูไว้รถ อะไรหื้อดังแคบๆ ว่ะ
หว่านความไว้ บ่ให้ปลามันเข้าเฉยดอก บ่มีปลาดอก